ภาพอาจจะมีแสงวาบ อาจเกิดอันตรายแก่ผู้ที่อาการไหวต่อแสงโปรดเล่นด้วยความระมัดระวังเลย เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมานาน มานานแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว อืม ก็คือเพื่อเดิน โอเค เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม อ่าผีนะครับผมเกมไอครับ เอาไปหาเงินในผีกระสือ แล้วมึงเข้ามาถูกบ้านด้วยนะประเด็นมึงเข้ามาในบ้านกระสือด้วย จะโดนทัวลวงตับตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย ไปครับ นี่เราอยู่ในห้องทำอาหาร เลื่อย เลื่อย เอามาทำอะไร แป๊บนึง หาของทางนี้ดิ ดวงตา วิ่ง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  ตัวเลข ตัวเลขแล้ว ถุงที่สี่แล้ว ผีอยู่ไหนผีอยู่ชั้นล่างไป ไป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  ไปเร็ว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 กว่านี้ เร็วกว่านี้ ตรงนี้ก่อนนะ ไม่มี ถุงที่ห้ากูมาแล้ว ถุงที่หกกูมาแล้ว คุกกี้ช็อกโกแลตชีสสิ่งที่เหลืออยู่พวกเขาอย่างน้อย เฮียอะไรเนี่ย ผีชั้นล่างชั้นล่าง ต้องไปชั้นบนเราต้องไปชั้นบนเราต้องไปชั้นบนเร็วเร็วเร็ว เร็ว บนชั้นบนนี่มีอะไรไหมเนี่ย ทุ่งที่แปดมาแล้วครับผม ต้นดวงตา กระดาษลายใบนี้ กระดาษเหรอวะ มองเป็นเสื้อวะ ตอนที่มองเป็นเสื้อละกัน โอ้ย มีทุ่งเงินนะครับผม รู้สึกอึดอัดจังถ้าเทพหายใจไม่ได้เลย มียาดมเอาไหม เต็มปอด โอ้ยเสียช่วยคุณได้ที่ <laughs> ผีอยู่ชั้นกู ผีอยู่ชั้นกูทุกคนเห็นแล้วไหมเมื่อกี้ ผีอยู่ชั้นกู อ่า มันมาแล้ว มันมาแล้ว พุ่งทีสิบมาแล้วครับผม ตัวเลขอีกแล้วเลขพวกนี้ทำอะไรได้ ไม่รู้ เกือบแม่งเมื่อกี้โอ้โหอยู่ดีไม่ก็มา ขอมีใครเครียดหน่อย
Je n'irai pas par quatre chemins, je cherche un bon danseur.
伤心是在在在在车。เออเฮ้ยห้องนี้ไปห้องนี้นะครับผมเอกสารเรื่องยา ตัวเลขสี่เหรอ สี่หลักเหรอ มีอะไรอีกอะห้องนี้ มีดวงวิญญาณกำลังตามตัวฉันจะทำอย่างไรดี โป๊ยเซียช่วยคุณได้ ผีอยู่ชั้นล่าง เฮ้ย ไม่ได้ สิบห้ามาแล้ว อ้าว my god อ้าว my god แค่นี้ มันวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้โว้ยวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ผมกลัวแล้วครับพี่ เฮ้ยนี่ลงตา ผ่านมาเมื่อกี้ไม่เห็นเลยวะ พอตามใจห้องนี้ก่อน เราต้องรีบไปรีบไป เร็ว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  เร็วกว่านี้ มันเดินเอือดอิดอาดจังวะ ข้างไปวะ ไม่ถึงลำไส้เราก็น่าจะมา กลับอ่ะ เอาลงตาก่อนแล้วกัน ว้าฮ่าฮ่า ลงตาอยู่ไหน เอาลงตาหน่อยเอ้ยเนี่ยถุงเงินผ่านมาได้ไงวะเนี่ย ลูกค้าคือกุญแจฉันต้องส่งอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน ทำไมของมันสั่นก็ได้ไงดวงตา อู้คือมันจะหมดแล้ว ไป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 รีบไปรีบไปรีบไป ด่วนด่วนด่วน เร็วกว่านี้เราต้องลงไปข้างล่างไป ไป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  สิบหกสิบหกสิบหก เก็บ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 แล้วได้เก็บก่อน เก็บแล้วได้เก็บก่อน ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้มีถุงยังไงจ๊ะ สิบเจ็ดถุงแล้วนะจ๊ะไอ้นี่ห้องไหนอะห้องบน ยังอยู่บนอยู่ ไปไป ไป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  ลงตาลงตาเก็บดิวะ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไป อุ้ยห้องนี้มีสี่ถุง เราเหลืออีกเหลืออีกสามถุงเราก็ได้แล้วครบแล้ว เอานี่น่ะ โอ้นี่ไง สิบแปดแล้วสิบแปดแล้วสิบแปดแล้ว สิบแปดแล้วสิบเก้าแล้ว ยี่สิบแล้ว ครบแล้วแต่มันดักทางนะมันได้ ดักอาพ่อ ฉันรักคุณแต่คุณฆ่าฉัน ผมรักคุณเหมือนกันกูไปฆ่ามึงตอนไหน เอ้าดวงตาหมดเออเออจบจบแล้วจบแล้วชีวิตกูจบละ ยังสิยังไม่จบแค่ตรงนี้ วิ่งวิ่งวิ่งตรงไหนวิ่งอะไรตรงไหนยังไรฉันขายจะไป ฉันไม่รู้คุณทำไปทำไม โอ้เย่ โอ้เย่ หาทางออกแล้วหลบหนี อ่าก็มันดักหน้าประตูกูแล้วกูจะหลบยังไงล่ะครับท่าน ท่านมันมาทางนี้ท่าน ข้างล่างนั่นคือจุกได้นะท่านเอ้ย ท่าน ไปเลยท่าน ท่าน ท่าน ท่านหนีท่าน ท่าน ไปแล้วสวย โอ้ my god ไม่น่า ไม่ไม่นะเธอนั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานที่ที่คนถูกทิ้งร้างที่นี่แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่เธอร้องเรียกผม จากเงามืดผมควรทำยังไงต่อไป ฉากจบ ได้สนุกไหม แทบไม่ได้ใช้โปสเซียนเลยอะ ใครอยากให้มี อี พี สองนะครับก็ คอมเมนต์มาได้ผมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับผมไปรอ อี พี สองนะครับผมรออยากรอเล่นอยู่ ไปละไม่เห็นจะน่ากลัวเลย